สวัสดีค่ะ อาจารย์บุษเกตอินทรประสานค่ะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะนำเสนอตรงนี้นะคะ เป็นโครงการตามฤดู เป็นหลักสูตรอบรมผู้สูงอายุคนพิการ เพื่อให้ได้งานและก็ประกอบอาชีพนะคะ เราขยายผลจากการฝึกอบรมฝึกอาชีพคนพิการของมจธ.มาที่นี่คือจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นหลักสูตรที่เรียกว่าหัตถกรรมท้องถิ่น แล้วเราใช้ชื่อของโครงการพร้อมกับ character ของพื้นที่ว่าตามฤดูนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยที่เอ่อเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านการวิจัย ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเอางานวิจัยมาต่อยอดร่วมกับชุมชน จริงๆเป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้ว แต่ความที่คนจะเข้าใจงานวิจัย แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อ เราจึงใช้กระบวนการของการบริการวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้อง กระบวนการของการบริการวิชาการก็คือการที่มีอาจารย์เนี่ยเป็นโค้ชเป็นผู้มีความรู้ เป็นผู้สร้างหลักสูตรสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา เรามีนักศึกษาเป็นผู้ร่วมออกแบบ เป็นผู้ร่วมกิจกรรม แล้วเราก็มีชุมชนเป็นผู้ผลิตงานออกมา ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการของการที่มหาวิทยาลัยเนี่ยลงมาทำงานร่วมกับชุมชน เพื่อให้เกิด social engagement
ผมนายสมบูรณ์แดงอรุณนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ทำนาข้าวนะครับ เอ่อเราเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาสายพันธุ์อาจจะเป็นข้าวไรเบอรี่เนี่ยอาจจะที่อื่นไม่มีแต่ของเราเนี่ยมีนะครับ จริงๆแล้วสมุทรสงครามเนี่ยไม่ใช่จะมีแต่เกลือมีแต่ผลไม้ แต่ยังมีนาข้าวอยู่ติดกับเขตจังหวัดราชบุรีอยู่ประมาณไม่เกินสองพันไร่นะครับ เราพยายามที่จะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
อนุรักษ์หรือจะฟื้นฟูนาข้าวไว้ไว้นะครับ
ขนมเบนะครับขอบคุณสำหรับเชฟเนด้วยนะครับ
ถ้าเราไม่ทำเนี่ยต่อไปก็
ก็ประมาณนี้นะครับเราได้รับแรงบันดาลใจจากทั้งตัวเชฟรุ่นใหม่ด้วยนะครับ
นาข้าวในสมุทรสงครามก็จะหมดไป
แล้วก็
ลุงบุญลองเล่านิดนึง พอลุงบุญเป็นผู้พิการคนพิการแล้วเนี่ย แล้วก็มาเข้าโครงการของมหาวิทยาลัยขึ้นมา จนเราได้แบรนด์เป็นของตัวเองก็คือแบรนด์ตามฤดูตรงนี้ขึ้นมา ลุงบุญคิดว่ามันช่วย ส่งเสริมอะไรกับลุงบุญในการที่มาเข้าโครงการตรงนี้ได้บ้างไหมคะ
ครับผมว่า เมื่อเราทำข้าวเข้าโครงการกับมหาลัยเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ยผมว่าตอนนี้จะมีคนรู้จักเยอะแล้ว เออสถานที่ ตำบลแพรกหนามแดงเนี่ยเราก็มีค่อนข้างที่มีหลายหลายอย่างอาจจะผมคิดว่าเรื่องข้าวเนี่ยเราพยายามตอนนี้เราพยายามแปรรูปให้มันทันสมัยให้มันดูเด่นโดดเด่นกับที่อื่น ถ้าเราไม่ทำให้มันเอ่อมันสวยงามหรือว่า ไม่มีคน เอ่อได้ได้มาไม่ได้ดูชมแล้วเนี่ยคนก็จะมาติดใจแล้วก็จะมาสั่งซื้อกันมากขึ้นนะครับ ก็ผมผมขอบคุณ มหาลัยเทคโนโลยีนะครับที่ได้ให้เอ่อกำลังใจได้มาศึกและให้มาอบรมให้ความเรียนรู้ให้กับพวกเราในการพายตำบลแพรกหนามแดงครับ
โตมาเป็นอย่างพี่อ้นเนี่ยยกตัวอย่าง
ครับ เสื้ออันนี้ก็จะเป็นเสื้อจากปลาจากท้องถิ่นของเมืองสามน้ำนะครับ จะเป็นปลาที่หาหาทานได้ยากปลาสมัยก่อนที่ถูกลืม จากเมื่อก่อนนี้ที่เราถูกลืม ปลาอันนี้จะเป็นปลาตะกับครับ หรือที่เรียกที่เขาเรียกว่าปลาหีข้าวหีออกหรือว่าปลาตะกับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปลากระดอลิง หรือปลาเขือแดงนะครับ ปลาเขือแดงก็จะเป็นปลาสมัยก่อนที่ว่า ตอนนี้จะไม่มีและและหาดูได้ยาก เราก็เลยเอากลับมาฟื้นฟูทำยังไงให้เป็นภาพจดจำของตอนนี้ครับ เลยคิดจะทำเสื้อมาสกรีนด้วยสีธรรมชาติครับ ซึ่งเราทำยังไงป่าชายเลนที่มีอยู่เอามาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ให้ได้ ผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างก็จะเป็นสบู่ครับ แล้วก็เป็นเกลือชะครามสครับชะครามครับ ซึ่งเอามาต่อยอดให้กลุ่มคนพิการในชุมชนเนี่ยครับ ให้เกิดผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเราก็จะใช้ภายใต้แบรนด์ที่เรียกว่าตามฤดู และในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็สร้างกลุ่มของกลุ่มคนพิการขึ้นมาเป็นกลุ่มคนพิการตามฤดูสมุทรสงครามขอบคุณค่ะ